เดี๋ยวหนูรีบแก้งานให้นะคะ
แก้งาน หรือว่าแก้ผ้าเหรอ อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษแบบนี้ก็ไม่มีงานส่งท่านประธานแล้วสิ
อุ๊ย ฉันจะฟ้องท่านประธาน
ฟ้องลูกเหรอพี่ฟ้องลูกเหรอ เฮ้ยลูกพี่เจ๋งอ่ะสามารถเขี่ยคุณน้ำฝนพ้นจากตำแหน่งผู้จัดการได้ สมกับเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในบริษัทจริงๆเลยลูกพี่
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
ถ้าคุณน้ำฝนออกตำแหน่งผู้จัดการก็ว่าง แบบนี้เราก็มีสิทธิ์นะสิ
เฮ้ย ฉันอุตส่าห์เลื่อยขาเก้าอี้คุณน้ำฝน แกกล้ามาชูมือเปิดง่ายๆอย่างนี้เหรอ
ผมขอโทษครับผมไม่กล้าครับลูกพี่
ขออนุญาตค่ะ ท่านประธานเรียกเข้าประชุมค่ะ
นี่เธอเป็นใครเนี่ย
หนูเป็นนักศึกษาฝึกงานค่ะ เพิ่งเริ่มทำงานวันนี้วันแรกค่ะ
นักศึกษาฝึกงาน
งานของคุณปีเตอร์ที่น้ำฝนดีลไว้ตอนนี้มีปัญหาอย่างหนัก คุณปีเตอร์เขาไม่ happy ฉันถึงต้องเรียกประชุมด่วน
จริงๆ แล้วผมก็พยายามช่วยคุณน้ำฝนก็เต็มที่แล้วนะครับท่านประธาน แต่คุณน้ำฝนเขาดื้อรั้นไม่ยอมฟังเสียงใครเลย จนงานออกมามีปัญหาแบบนี้แหละครับท่านประธาน
ฉันถึงกลุ้มใจอยู่นี่ไง
เออ แล้วทำไมเราไม่ลองคุยกับคุณปีเตอร์ ขอโอกาสลองเสนองานอีกครั้งล่ะคะท่านประธาน
เด็กใหม่อย่างเธอจะไปรู้เรื่องอะไร ระดับคุณปีเตอร์ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปคุยได้ง่ายๆ ยิ่งผู้จัดการเก่าของเราทำเสียงานไว้ คุณปีเตอร์เขาไม่ให้โอกาสเราหรอก
ขอโทษค่ะ
พูดไม่คิด
แต่ไม่ลองก็ไม่รู้นะ ฉันคิดว่าน่าจะลองโทรไปขอโอกาสคุณปีเตอร์
เป็นไอเดียที่ดีเลยครับท่านประธาน และท่านประธานคิดว่าระดับคุณปีเตอร์ใครที่จะเหมาะสม เข้าไปคุยเหรอครับ
อืม ระดับคุณปีเตอร์เป็นงานที่สำคัญด้วย ต้องหาคนที่เพียบพร้อมทุกอย่าง
ชั่วโมงนี้คงไม่มีใครเพียบพร้อมไปกว่าลูกพี่ผมแล้วล่ะครับท่านประธาน
ไม่ขนาดนั้นหรอกเชฟไม่แน่นะท่านประธาน อาจจะให้เด็กฝึกงานไปคุยก็ได้ ใครจะไปรู้
อืม งั้นหนูเฟิร์น หนูรับผิดชอบงานนี้ไปแล้วกันนะ ถ้าคุณปีเตอร์ให้โอกาส หนูก็แก้งานนี้ไปได้เลย
ค่ะท่านประธาน หนูจะทำสุดความสามารถของหนูเลยค่ะ
อุตส่าห์วางยาให้คุณน้ำฝนโดนไล่ออกคิดว่าจะทางสะดวก ดันมีมารผจญ
ใจเย็นๆนะครับลูกพี่ดูแล้วเด็กฝึกงานคนนี้น่าจะไม่ธรรมดาน่าจะเป็นเด็กเส้นของท่านประธานครับ
เด็กเส้น เส้นก๋วยจั๊บมาดิ คอยดูเถอะเดี๋ยวมันจะได้เห็นฤทธิ์ฉันแล้วมันจะได้รู้ว่า เสือยังร้ายน้อยกว่าโวต
ค่ะท่านประธาน คุณปีเตอร์ happy เลยค่ะท่านประธาน ให้หนูแก้งานเลยไหมคะ ไม่ยากค่ะท่านประธาน แก้ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะท่านประธาน เดี๋ยวหนูรีบแก้งานให้นะคะ
แก้งาน หรือว่าแก้ผ้าเหรอ
แก้งานค่ะ
เก่งนะ
ขอบคุณค่ะ
เลียแข้งเลียขาท่านประธานเก่งจนได้งานเลยนะ
ขอโทษนะคะ หนูไม่ได้มีเวลามาทะเลาะกับใคร หนูต้องรีบแก้งานให้คุณปีเตอร์ค่ะ
อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ๊ย งานของคุณปีเตอร์อยู่ในนี้ด้วย ทำอะไรของคุณคะเนี่ย
อุ้ย งานของคุณปีเตอร์อยู่ในเครื่องนั้นด้วยเหรอลูกพี่
อ้าวเหรอ แบบนี้ก็ไม่มีงานส่งท่านประธานแล้วสิ อุ้ยเสียใจด้วยนะ
เลว เลวมาก ฉันจะฟ้องท่านประธาน
ฟ้องท่านประธาน เฮ้ยเช็คดูมันสิ มันจะฟ้องท่านประธาน ขนาดคุณน้ำฝนฉันยังเขี่ยพ้นบริษัทได้เลยแล้วนับภาษาอะไรกับลูกเป็ดลูกไก่อย่างเธอ จะไปไหน
หยุดนะ จะทำอะไรอ่ะ ปล่อยคุณจะทำ
เฮ้ย
ครับลูกพี่
อะไรฉัน ปล่อยนะ อุ้ยปล่อย
ฟ้องลูกเหรอพี่ฟ้องลูกเหรอ <laughs> ดูมันเดี๋ยวแม่
คุณปีเตอร์อุตส่าห์ให้โอกาสแล้ว นี่อะไร พลาดแล้วพลาดอีก
ท่านประธานครับผมมีลางสังหรณ์อยู่แล้วว่าเด็กเมื่อวานซืนฝีมือมันยังไม่ถึงขั้นนะครับ
จริงๆแล้วพวกเราก็ช่วยกันนะครับอย่างว่าแหละครับเด็กรุ่นใหม่ความมั่นใจมันสูงนะครับ
ใบเฟิร์นหนูมีอะไรจะแก้ตัวไหม
เออไม่มีค่ะ หนูขอโทษค่ะ คุณแม่
อะไรนะ เมื่อกี้ เธอเรียกท่านประธานว่าอะไรนะ
คุณแม่ เมื่อกี้ฉันเรียกท่านประธานว่าคุณแม่ ทำไมเหรอ
เธอเรียกท่านประธานว่าแม่ เธอพูดผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอก หนูเฟิร์นเขาเป็นลูกสาวฉันเอง เขาอยากมาฝึกงาน แต่เขาไม่อยากเปิดเผยฐานะ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ
คุณหนู ผมขอโทษครับ ผมผิดไปแล้ว
คุณหนูครับ อภัยให้ผมด้วยนะครับ ผมผิดไปแล้ว
เอ๊ะ มีเรื่องอะไรกันเหรอหนูเฟิร์น
ก็สองคนนี้แหละค่ะ ที่ทำให้งานคุณปีเตอร์มีปัญหา และวางยางานจนทำให้คุณน้ำฝนโดนไล่ออก
อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
อุ๊ย งานของคุณปีเตอร์อยู่ในนี้ด้วย ทำอะไรของคุณคะเนี่ย
อุ้ย งานของคุณปีเตอร์อยู่ในเครื่องนั้นด้วยเหรอลูกพี่
แบบนี้ก็ไม่มีงานส่งท่านประธานแล้วสิ อุ้ย เสียใจด้วยนะ
เลว เลวมาก ฉันจะฟ้องท่านประธาน
ขนาดคุณน้ำฝน ฉันยังเขี่ยพ้นบริษัทได้เลย แล้วนับภาษาอะไรกับลูกเป็ดลูกไก่อย่างเธอ
อุ๊ยไป
ฟ้องแล้วเหรอฟ้องแล้วเหรอ
คุณพระ นี่กล้าทำกับลูกสาวฉันขนาดนี้เลยเหรอ
ขอโทษครับ ขอโทษครับท่านประธาน หัวหน้าโบ๊ทเป็นคนสั่งทั้งหมดครับ
ผมก็ขอโทษครับท่านประธาน เช็คครับ เช็คเป็นคนยุผมครับท่านประธาน
หัวหน้าพูดจาอะไร อย่ามาใส่ความผมนะ
แกแหละยุฉัน
พอเลย นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป พวกเธอออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้
ท่านประธาน ท่านประธาน อย่าไล่ผมออกนะครับท่านประธาน
ผมขอโทษครับท่านประธานอภัยพวกเราด้วยนะครับ
ยกโทษให้พวกเราด้วยนะครับท่านประธาน
ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวมันไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
จำไว้นะคะ คนเราเมื่อทำงานร่วมกันแล้ว ก็ควรจะช่วยเหลือ ช่วย support เพื่อนร่วมงาน ไม่ใช่คอยหาทางกลั่นแกล้ง เพราะมันจะไม่เกิดประโยชน์ไม่ว่ากับใครนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน